เรื่องไปเหยียบหม้อดินแตก วันนั้นผมกับไอวินได้ไปแหย่ไข่มดแดง หลังวัด วัดนั้นก็จะเป็นติดกับป่าช้านะครับ ผมกับไอวินก็ได้ไปแหย่ไข่มดแดง ผมกับไอวินก็เตรียมของเตรียม ตะกร้าเตรียมกระจาดเพื่อไปแหย่ไข่มดแดงกันนะครับ ในสายของ อีกวันหนึ่ง ผมกับไอวินก็ได้เดินลัดเลาะแหย่ไข่มดแดงไป เพราะมันเป็นตอนกลางวัน มันก็ไม่น่ากลัว และเขตแถวนั้นน่ะ เขตแถวใกล้ๆขอบป่าช้าน่ะ ไข่มดแดงมันเยอะมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไป ก็จะมีผมกับไอวินสองคนที่ ชอบเข้าไป ผมกับไอวินก็ไปแหย่กัน หาตามต้นไม้ใหญ่ๆใหญ่ๆก็แหย่รังไหนใหญ่ก็จัด แหย่ทุกรังครับโหได้กันมาเยอะ และในช่วงนั้นน่ะ ราคาไข่มดแดงก็ค่อนข้างสูง ผมกับไอวินก็ด้วยความอยากหาตังค์อะว่าใช้กินขนมซื้อของเล่นอะไรเงี้ย ผมก็พากันไปแย่บวกกับเอามาทำกับข้าวด้วยของกินด้วยก็ความอยากกินนะครับของผมทั้งสองคน ผมกับไอวินก็ได้เดินกันพากันไป เลาะแย่ไปแย่ไป ทีเนี้ย แย่ไปจนแบบมันเป็นทางแนวนะครับ แนวตะเข็บต้นไม้ ผมสองคนก็แย่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ได้ค่อนข้างแบบเยอะนะครับ แต่ไอเราก็ยังไม่พอกันนะครับ ผมสองคนก็ยังไม่พอก็เย่เย่เย่ ทีเนี้ยมันก็สุดขอบแล้ว ขอบต้นไม้ใหญ่ที่มันจะเขาจะปลูกเป็นแนวแนวแนวเรียงเรียงไป มันก็สุดขอบแล้ว ทีเนี้ย มันก็มี ข้างในอ่ะต้นไม้ข้างในที่ว่าในป่าทีนี้ในป่าช้าเลยจะมีอยู่ ประมาณต้นหรือสองต้นสองต้นน่าจะสองต้น แต่ต้นไม้มันไม่สูงนะโอ้แต่ไข่มดแดงมันเยอะมากรังมดแดงอ่ะ ผมก็ตอนแรกผมก็จะไม่ไปไอ้วินก็เอยถามผมว่าไปหรือเปล่า แค่สองต้นนั้นก็กลับแล้ว ไม่จะไปกลัวอะไรกลางวันแสกๆนะมันก็บอกผมว่าจะไปกลัวอะไรกลางวันแสกๆผมก็อึกอักอึกอักลังเลนะด้วยความที่ว่ามันเป็นป่าช้านะครับ แต่มันเป็นป่าช้าเก่าแล้วล่ะ แต่เขาก็ยังเรียกป่าช้าอยู่ ผมก็ยังกลัวอึกอักแต่ไอ้วินน่ะ เพื่อนผมคนเนี้ยมันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไง อะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ค่อยกลัว มันก็คะยั้นคะยอผม ไปเถอะน่าจะได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกเฮ้ยแค่นี้เราก็พอนะได้เยอะแล้ว พอแล้วกลับบ้านเถอะ มันก็บอกว่าถ้าไปอีกสองต้นในนั้นก็กลับบ้านเลย ผมก็ยังลังเลผมเอ้ยไม่ไปหรอก น่ากลัวมันก็บอก โธ่จะไปกลัวอะไรไปกับมันไม่ต้องกลัวมันก็ว่าอย่างนี้นะ ผมก็ ด้วยความที่ว่ารำคาญนะอยากกลับบ้านก็อยากกลับบ้านผมบอกไป งั้นไปแค่สองต้นนี้พอนะ สองต้นนี้แล้วก็กลับแล้ว แล้วมันก็ ยังไม่ใกล้เย็นแล้วครับมันก็บ่าย 3บ่าย 4แล้ว ผมไปจะได้กลับผมก็กลัวเย็นมากเนาะมันก็จะมืดลงน่ากลัว ผมสองคนก็ไป ผมก็แยกย้ายกันแย่เลย แย่กันจังหวะนั้นนะโหผมเห็นได้เยอะผมก็แย่ ไม่ได้สนใจแล้วผมก็รีบแย่รีบแย่แล้วมันยิ่งเยอะผมก็แย่แย่แย่ประมาณ 4-5 ล้างก็แย่ไป ไอเนี้ยพอฝั่งทางผมหมดผมก็ไปดูทางฝั่งไอวินไอวินก็แย่แย่แย่มันก็แย่เนาะเห็นมันได้เยอะมันยิ่งได้เยอะมันก็ยิ่งแย่ ทีเนี้ยเราก็ได้มาเป็นตะกร้าแล้ว ตะกร้าแต่ตะกร้าไม่ใหญ่เราก็ประมาณถ้าวัดเป็นกิโลก็ 3-4 โลอะ ประมาณนั้น ได้นะเยอะนะวันนั้นแย่ได้เยอะต้นไม้เยอะผมสองคนฟันเยอะเลยอะ มาต่อในจังหวะที่มันแย่แย่เนาะมันตามันก็มองแย่แย่ แล้วมันไปใกล้โคนต้นไม้แล้วมันก็แย่แย่เพราะรังนั้นมันอยู่ติดโคนอ่ะมันก็แย่แย่แย่ แล้วในจังหวะนั้นน่ะผมก็ไม่ได้มองผมก็แหงนมองไปที่มันแย่แหละมันก็แหงน แค่แย่แย่แย่สักแป๊บเสียงดังปุ๊ ผมก็ว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมก็ก้มไปมองนะครับมันก็ก้มมามองจังหวะที่มันเหยียบแล้วเสียงดังมันก็ก้มมามอง ที่ไหนได้มันเหยียบเข้ากับ หม้ออะไรสักอย่างมันเป็นหม้อดินนะหม้อดินเก่าที่ว่าอันเนี้ย ก้มไปเหยียบหม้อแตก แต่ว่ามันเป็นหม้อเก่าแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่หม้อใหม่หรอก มันคือหม้อเก่ามันหม้อนานแล้วดำแต่ทีเนี้ยพอก้มไปดูปุ๊บ ผมว่า เอาแล้วไงวินมึงเหยียบอะไรเข้าแล้วบอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอก หม้อมันเก่าแล้วเขาทิ้งแล้วมันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว มันก็วางเงี้ยนะครับ ผมก้มไปดูผมบอกเฮ้ย มันมีผ้ายันด้วยนะมีอะไรด้วยนะไอ้วินบอกโอ้ยไม่ต้องไปกลัว หม้อมันเก่าแล้วถ้ามีก็คงไปไหนต่อไหนแล้วอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้สนใจ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ปล่อยมันแย่ไป พอแย่จนเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ผมก็ไม่ได้สนใจพอกลับบ้านเราก็แยกย้ายจากว่าได้กันเยอะๆเราก็ไปขาย ขายแล้วเราก็ได้ตังค์มาเราก็ซื้อหนมซื้อกับข้าวเข้าบ้าน ขายหมดเราก็เก็บ เอามาแบ่งกันไปทำกิน พอหลังจากวันนั้นปุ๊บ ไอ้ตัวผมก็กลับอยู่บ้านใช้ชีวิต เราก็ใช้ชีวิตได้แต่ว่าบ้านผมกับบ้านมันก็ห่างกันนะแบบว่า นานๆจะลงมาเจอกันสักทีหรือว่าจะมาเจอสักทีเพราะว่า บางทีก็ไปหากันบ่อยบางทีก็ไม่ค่อยได้ไปอย่างเงี้ย นะนานๆเจอเพราะว่า บ้านก็ต่างคนต่างทำไร่ทำนากันนะก็คือมีงานมีการทำสมัยนั้นการเรียนการอะไรผมก็ยังไม่ค่อยมีค่อยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้เจอ มันก็หลายวัน วันนั้นผมก็ เดินผ่าน ผมก็ คิดถึงมันแบบว่าไม่เจอหลายวันผมก็เดินผ่าน แล้วก็ไปเจอไป ผมก็เดินผ่านไปนี่แหละผมไปร้านค้าแล้วก็ไปเจอแม่มัน แม่ของไอ้วินนะผมก็เลยถามอ้าวแม่ไอ้วินไปไหนผมไม่เจอหน้าหลายวันเลยอะไรเงี้ย แม่เขาบอกว่าไอ้วินมันไม่สบาย ผมก็บอกอ้าว ไม่สบายมากี่วันแล้วทำไมไม่ไปหาหมอ แม่เขาก็บอกว่า มันเป็นหายหายเดี๋ยวมันก็หาย แล้วผมก็เป็นหลายวันยังเขาบอกก็นานแล้ว ตั้งแต่ว่าชุดพวกเองไปแหย่ไข่มดแดงอ่ะ วันนั้นแหละ ตั้งแต่มันกลับมามันก็เงียบไม่พูดไม่จา มันก็อยู่ๆมันก็เป็นไข้อยู่ๆก็เหมือนไม่ใช่มัน แล้วบางวันตรงคืนมันก็ไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ย ผมบอกอ้าว ทำไมผมไม่เห็นรู้ข่าวแม่บอกแม่ก็ไม่ค่อยได้ออกมา เพราะแม่ก็มัวแต่ดูแลมันนี่แหละ งานการก็ไม่ค่อยได้ทำไร่ทำนาเข้าสวนก็ไม่ได้เข้าผมก็เลยตัดใจงั้นเดี๋ยวผมไปเยี่ยมมันเองแม่ว่าลองไปดูมันหน่อย พอหลังจากผมซื้อของซื้ออะไรเสร็จผมก็เอากลับไปบ้านเสร็จผมก็ไปเดินมุ่งหน้าไปเยี่ยมมันพอผมไปถึงปุ๊บ ผมขึ้นไปเห็นหน้าวินผมเรียกไอ้วิน แต่ว่ามันไม่หันนะครับแล้วเนี่ยไอ้ แม่เขาก็เดินนะเดินขึ้นบนบ้านเป็นเสียงเป็นบ้านไม้สองชั้น แม่เขาก็เดินปุ๊บปุ๊บมันก็ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงแม่เดินนะครับมันก็หันมามอง ปุ๊บพอมันเห็นหน้าผมเท่านั้นแหละตามันขวางน่ากลัวมาก ผมก็ว่าเฮ้ย ผมก็เลยถามว่าไอ้วินมึงเป็นไรเนี่ยอะไรเงี้ยกูมาหามึงแล้วมึงเป็นไร ทำไมมึงแปลกไปวะอะไรเงี้ยไม่สบายเป็นไงมั่ง มันก็มองตาขวางเลย มันก็ไม่พูดอะไรนะผมถามตอนแรกมันก็ไม่พูดอะไร ผมก็ถามมันย้ำเข้าไปอีก มันก็ตอบกลับมาว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู กูจะเป็นอะไรมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ผมว่าทุกทีว่าผมกับไอวินสนิทกันมากมันจะไม่เคยพูดคำแบบนี้กับผมนะผมว่า เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็มองตาขวางเลย ผมก็ถาม กับแม่ไอวินไปว่า มันมีอาการยังไงมั่งอะไรเงี้ยแม่เขาบอกว่าตั้งแต่กลับมาวันนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยออกไปไหน มันไม่ออกจากบ้านเลยมันขุดอยู่แต่ในเนี้ยอยู่แต่ในห้องมันอยู่แต่ในบ้าน ไม่ไปไหนเลยให้อะไรกินก็ไม่ค่อยกินดูเนื้อตัวที่เนี่ยหอมฟุบ ผมก็มองสังเกตหน้าตามัน เหมือนไม่ใช่วินเลยมันผมสายตามันโหดร้ายมาก มองทีโหย เป็นผมผมยังตกใจเลย แม่เขาบอกว่าไม่รู้จะทำไงแล้วไปหาพระหาหมอมาก็ไม่รู้ก็ไม่หายอะไรเงี้ย ผมบอกมันต้องมาทำอะไรมาแน่ๆอะไรเงี้ย แม่บอกดูมันที แล้วผมก็ถามอีกว่าอ้าว แล้วมัน ไม่อยู่แต่บ้านเหรอไม่ไปไหนแม่เขาบอกว่าแต่พอกลางคืนอ่ะมันก็ออกไปไหนตอนไหนไม่รู้ ทุ่มสองทุ่มอ่ะมันก็ออกไปแล้วกลับมาอีกทีก็เช้าตีสี่ตีห้า ผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นงี้ แล้วผมก็นั่งคุยกับมันมันก็ไม่ตอบมอง แล้วผมก็นั่งคิดกลับไปวันที่ ไปแหย่ไข่มดแดงอะนะผมก็นั่งคิดคุยกับแม่ผมก็นั่งคิดว่า วันนั้นผมก็ไปแหย่กันเฉยๆนะแหย่ไข่มดแดงกันก็ไม่ได้ มีอะไรแปลกผมก็นั่งคิดไปสักพักจนแบบคิดได้ผมว่าอ๋อ แม่ ผมจำได้แล้ววันนั้นน่ะผมไปแหย่ไข่กับมันในป่าช้านี่แหละเขตป่าช้าหลังวัดนี่แหละ แล้วทีเนี้ยผมมาแหย่ริมต้นไม้อ่ะ ที่ขอบป่าช้าแหย่จนหมดแล้ว แล้วมันชวนผมไปแหย่ข้างในอ่ะตรงต้นไม้สองต้นนั้นน่ะ แล้วมันดันไปเหยียบหม้อดินอะไรสักอย่างเนี่ยแตก แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากอันนั้นหรือเปล่า แม่บอก แล้วแม่ไอวินก็พูด นั่นไง แม่ว่าแล้วน่าจะเกี่ยวกับอันนี้แหละ หรือไม่ก็ ต้องคล้ายๆอันนี้แหละ แม่ก็เลยบอกว่า งั้นก็ต้องไปหาหมอแล้วล่ะไม่ใช่พระไม่ใช่หมอนี่แหละต้องไปหาหมอผีหมอทำพิธีแล้วล่ะ ผมบอก ได้สิแม่งั้นก็ต้องไปแล้วล่ะพามไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวอาการจะแย่ ในจังหวะที่ผมพูดจบอ่ะ ไอ้วินนะครับไอ้คนที่มันอยู่ล่างไอ้วินนะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรตัวอะไรหรือยังไง ปุ๊บพอมันเห็นปุ๊บมันหันมามองผมกับแม่ตาขวางเลยนะ โอ้ยผมพูดแล้วยังขนลุกเลยผมกับแม่นี่โหตกใจมาก ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมบอกแม่แล้วจะเอามันไปไง พอชักชวนมันไปมันก็ไม่ยอมไปก็ไม่รู้จะทำยังไง จนผมนึกขึ้นมาได้ว่า ผมก็หลอกให้แม่ไปหาเนื้อสดหาอะไรมาหลอกล่อผมคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะมันอาจจะเป็นผีปอบหรืออะไรก็ว่าไป ผมกับแม่ก็ หลอกล่อแล้วทีเนี้ยผมก็เอา พระที่ผมห้อยคอติดตัวไว้ตลอดตั้งแต่เด็ก ผมก็ไปคล้องคอมัน จากที่มันมองตาขวางมันก็สงบนิ่งเงียบไปสักแป๊บ มันก็เหมือนคืนร่างไอวินกลับมาสติวินกลับมา มันก็พูดแค่ว่าเอ้ยมาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรบ้านกูบ้านมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็บอกไม่มีอะไรผมก็บอกว่าเดี๋ยวกูพาไปนี่ไปหาหมอพาไปอันนี้เขาให้เราสองคนไปทำบุญอะไรเงี้ย ผมกับแม่ก็ชวนมันไปมันก็ยอมไปนะในจังหวะที่แฝนพระของผมอยู่มันก็ยอมไปก็พากันไป บ้านหมอธรรมหมอศาสตร์ทางด้านนี้ผมก็พาไป พอพาไปเสร็จปุ๊บ สักแป๊บมันเริ่มมีอาการแบบ อึดอัดอึดอัดเหมือนมันหายใจไม่ออกอ่ะ มันก็ดิ้นอึดอัดอึดอัดจะเข้าไม่เข้าพอมาถึงบ้านหมอไสยศาสตร์หมอทางด้านเนี้ยมันก็ฮึดฮัดฮึดฮัดเหมือนมันจะไม่เข้า แล้วทีเนี้ย ผมก็พามันเข้าไปจนได้อะไอเนี้ย พอหมอออกมาปุ๊บ เขาก็รู้เลยเขามองเห็นเขารู้เลย ว่ามันไปทำอะไรผิดมาแน่หรือว่าไปทำของอะไรมาแน่ ปุ๊บมาปุ๊บผมก็เล่าให้หมอทางด้านเนี้ยฟังเขาบอกอ๋อ มันโดนของดำเข้ามันบอกเขาหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นปอบหรือว่าเป็นอันนี้ที่เขาทำพิธีสะกดไว้อะไรเงี้ยแล้วเราไปพลาดเหยียบก็เหมือนปลดปล่อยเขา เขาเลยมานี่ร่างเรา ผมก็ถามกับพ่อหมอไปว่าเอาเราจะทำยังไงอ่ะเขาบอกไม่เป็นไรข้ามีวิธี แล้วผมบอกว่า อ๋อผมเอาพระของผมมาแฝนไว้เขาบอกงั้นเองเอาออก พอออกได้สักพักพอออกปุ๊บ หน้าตายวินเปลี่ยนไปทันที เหมือนเป็นคนละอีกคน ปุ๊บ ทีนี้ล่ะโอ้โหผมกับแม่นั่งล็อกกันจน พอหมอก็ทำพิธีจนแบบโอ้โห สาดน้ำมนต์แล้วนู่นนี่แล้วล็อกกันจน พอหมอถามจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกสุดท้ายทำพิธีจนมัน น่าจะออกอะครับพอไอ้วินก็หมดสติไป พอหมอก็บอกว่า เอาไว้อยู่นี่สักคืนนึง คืนสองคืนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน แล้วคืนที่สองอ่ะพอหมอก็ผมก็แม่วินก็มาเยี่ยมมาดูเหมือนเดิม พอหมอก็ทำพิธีอีก สะกดเหมือนพ่อหมอสะกดเอาเข้าลงหม้ออีกครั้งหนึ่งนะครับในผมที่มองนั้น สักแป๊บก็สะกด แล้วเขาก็แยกหม้อออกมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก เขาทำพยานปิดเหมือนเดิมแล้วเขาก็เอาไปวางเก็บไว้ เขาก็บอกว่า อาการในวิมน่าจะดีขึ้นแล้ว พามันไปทำบุญรดน้ำมนต์พระไหว้พระซะ เดี๋ยวอาการมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ กับแม่ก็ขอบคุณพ่อหมอ แล้วผมก็ขอตัวกลับ พ่อหมอบอกว่าไอ้ส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าจัดการเองไม่เป็นไร ไป ทำตามที่ข้าบอกอะไรเงี้ย ผมไอวินแล้วก็แม่วินผมก็พากันกลับ พอมาอยู่ได้ 2-3 วันปุ๊บไอวินมันก็กลับมาเป็นเหมือนเป็นคนเดิมครับ มันก็เริ่มกินข้าวได้เนื้อตัวก็เริ่มดูดีหน้า ไม่หมองคล้ำ หลังจากนั้นพอผมสองคนในวินมันเริ่มกินได้กลับมาเป็นเหมือนปกติ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเลาะไปเขตแถวป่าช้าหรือว่าที่เขาแบบว่ามันไม่ดีอ่ะคือผมก็พยายามหลีกเลี่ยงไปหาของในป่าของนี้ดีกว่า หลังจากนั้นมา ผมกับไอวินก็ อยู่ร่วม ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปไหนก็ไปตามกันปกติ แต่หลังจากนั้นไอชีวิตมันไอวินมันก็หายจากเรื่องนี้มันก็สดใสร่าเริงนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ ใครที่รับฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ